สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับวันนี้ผมแท็กซี่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะพูดในส่วนของปุ๋ยนะครับวันนี้ก็ จะได้ตอบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยนะครับจะได้มีลูกเพจหลายๆท่านถามเข้ามาเรื่องปุ๋ยมากมายนะครับหรือว่าจะเป็นกลุ่มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพืชไร่พืชสวนไม้ดอกพืชผักนะครับก็ยังมีการใช้ปุ๋ยกันใน รูปแบบที่ยังไม่ถูกต้องนักนะครับก็เลยจะมาอธิบายวันนี้ให้ถูกต้องนะครับก็ที่คำถามส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าเอาปุ๋ยเม็ดนะครับมา แช่น้ำหรือมาละลายฉีดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือคำถามต่างๆหรือว่าเอาปุ๋ยไปลดปุ๋ยเหลวหรือปุ๋ยเกล็ดไปใส่ทางดินโรยทางดินเลยได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับจะมีคำถามพวกนี้อยู่นะครับ ผมขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าท่านมาซื้อปุ๋ยตามร้าน เคมีเกษตรทั่วไปหรือร้านต้นไม้ก็แล้วแต่นะครับท่านจะเจอปุ๋ยอยู่สี่แบบด้วยกันนะครับ ปุ๋ยที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นปุ๋ยเม็ดแบบนี้นะครับอย่างอย่างยกตัวอย่างให้ดูอย่างนี้นะครับอันนี้คือปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก สิบหกเนี่ยนะครับอันนี้มันจะเป็นปุ๋ยเม็ดที่เขาแบ่งจากกระสอบใหญ่ๆนะครับเอามาเอามาเป็นแบ่งเป็นกิโลขายนะครับจะเป็นเม็ดอย่างนี้นะครับส่วนอีกแบบนึงก็จะมีเป็น ปุ๋ยเกล็ดนะครับเป็นผงแบบนี้นะครับสำหรับละลายน้ำนะครับแล้วท่านก็จะเห็นอีกแบบนึงจะเป็นปุ๋ยแบบนี้ปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยเหลวนะครับก็คือเป็นปุ๋ยที่ละลายน้ำพร้อมที่จะผสมและไดลูทแล้วก็ ใช้ต่อได้เลยนะครับส่วนอีกประเภทหนึ่งนะครับจะเป็นปุ๋ยแบบนี้ท่านอาจจะเคยเห็นนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นปุ๋ยละลายช้านะครับเป็นปุ๋ยที่ค่อยๆปลดปล่อยออกมานะครับอันนี้สำหรับส่วนใหญ่ก็จะเหมาะสำหรับพวกไม้กระถางไม้ดอกไม้ประดับต่างๆที่เขาใช้กันก็จะมีสูตรสามเดือนหกเดือนอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยววันหลังก็จะมาพูดหัวข้อนี้เพิ่มเติมให้ฟังนะครับคราวนี้อย่างที่ผมบอกครับก็มีคนเอาเอาปุ๋ยเม็ดเอาไปแช่ ละลายน้ำแล้วปล่อยทางระบบน้ำหรือเอาไปฉีดพ่นได้ไหมถามว่ามันก็ได้นะครับแต่ก็ถือว่าไม่ไม่ดีนักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาถูกผลิตมาเนี่ยเอาไว้ใส่ใส่ทางดินแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคืออนุภาคนะครับการความการละลายก็ไม่ค่อยดีนะครับและอีกข้อหนึ่งก็คือตัวฟิลเลอร์หรือสารที่มาเติมเต็มพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอองค์ประกอบที่ไม่สามารถละลายน้ำได้นะครับถ้าท่านเอาไปใช้ผ่านทาง ระบบ ท่อน้ำนะครับหรือให้ทางสายยางอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเอาไปละลายแล้วแช่น้ำแล้วก็กรองเอาน้ำมาฉีดพ่นเนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหาในการอุดตันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหยดหัวฉีดพ่นต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะมีปัญหาได้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ประสิทธิภาพอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับพวกนี้ก็คือการละลายน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และการดูดซึมนะครับซึ่งปุ๋ยเม็ดแบบนี้เขาไม่ได้ถูกสร้างมาโดยตรงสำหรับการให้ทางระบบน้ำหรือไปฉีดพ่นนะครับมันก็จะสู้พวกปุ๋ยเกล็ดนะครับหรือปุ๋ยเหลวที่เขาผลิตมา แบบนี้โดยตรงมันเป็นสารละลายพร้อมใช้แบบนี้นะครับมันก็จะได้ประสิทธิภาพสูงกว่านะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมพอใช้ได้นะครับก็ก็ลดต้นทุนได้แต่ก็ถามว่าประสิทธิภาพถ้าเทียบกันโดยตรงสูตรต่อสูตรเลยนะครับ เขาเรียกว่าปริมาณเท่ากันนะครับก็จะเห็นผลแตกต่างเลยว่า ใช้พวกปุ๋ยเกล็ดนะครับหรือว่าเป็นปุ๋ยเหลวเนี่ยเมื่อมาเทียบกับปุ๋ยเม็ดเนี่ย จะบอกเลยว่าประสิทธิภาพหรือคุณภาพพวกนี้จะสูงกว่านะครับอันนี้ก็อธิบายไว้แบบนี้นะครับส่วนท่านที่จะเอาไปฉีดพ่นก็อย่างที่ผมบอกครับผมแนะนำปุ๋ยเกล็ดกับปุ๋ยเหลวแบบนี้อยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ถ้าเอาถูกหน่อยก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยปุ๋ยเกล็ดที่พบเห็นโดยทั่วไปนะครับเพราะว่าเก็บสะสม เขาเรียกเก็บหลังจากใช้แล้วไม่หมดเนี่ยก็เก็บรักษาได้ง่ายนะครับแล้วก็ ราคาไม่แพงมากนักนะครับราคาแบบถูกๆเลยก็โลละ สี่สิบบาทอะไรพวกนี้แปดสิบบาทร้อยกว่าบาทนะครับขึ้นอยู่กับแหล่งที่มาแล้วก็ความบริสุทธิ์ของปุ๋ยซึ่งผมเคยอธิบายไว้ บ้างแล้วในเรื่องของแหล่งที่มานะครับว่าพวกนี้มันจะมีเกรดที่มันค่อนข้างสูงก็จะเรื่องบ่งบอกถึงคุณภาพสูงขึ้นไปด้วยตามราคานะครับแบบนี้แต่ท่านก็ลองไปใช้เทียบเอานะครับ ส่วนอันอันอันนี้ไม่ต้องพูดถึงมากนักนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกหัวข้อหนึ่งเส้นพวกกลุ่มปุ๋ยละลายช้าเอาไปใช้เหมาะสมอะไรกับพืชอะไรได้บ้างนะครับเอามาใส่ทางดินแบบแบบปุ๋ยเม็ดได้ไหมใส่ได้นะครับแต่ก็เปลืองนะครับอย่างที่ผมบอกวันนี้เราจะแนะนำในเรื่องของ วิธีการนำไปใช้ที่ถูกต้องซะมากกว่านะครับแล้วก็เหมาะสมนะครับเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ จะได้ไม่ต้องไปฟังใครว่าเออทำแบบนั้นสิทำแบบนี้สินะครับไม่อาศัยความเชื่อตรงนี้เราใช้ข้อมูลทางวิชาการที่ถูกต้องแล้วก็ ในเชิงของการปฏิบัติที่ได้ไปดูเกษตรกรหลายท่านนะครับได้ทำมาแล้วนะครับหรือเห็นทั้งที่ ล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จหรือที่ประสบความสำเร็จนะครับก็เห็นมาเยอะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับท่านใดที่มีข้อสงสัยในการเลือกใช้ประเภทของปุ๋ยนะครับเกี่ยวกับงานด้านการเกษตรของท่านที่ท่านปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้สูตรอะไรช่วงไหนนะครับก็สอบถามเข้ามาที่ผมได้นะครับหรือว่าลองเข้ามาดู คลิปเก่าๆที่เราได้ทำไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยก็หลายหลายหัวข้อเหมือนกันนะครับโอเคนะครับวันนี้ได้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกใช้ปุ๋ยนะครับแล้วก็เรื่องของปุ๋ยเม็ดนะครับว่าละลายน้ำได้ไหมเอาไปแช่น้ำฉีดน้ำได้ไหมนะครับก็ตอบให้ไปแล้ววันนี้นะครับโอเคนะครับท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามผมเข้ามาได้อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ผมแท็กซี่และเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด ต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ถ้าท่านใดต้องการสินค้ายังไงนะครับเราก็มีบริการส่งออนไลน์เช่นเคยนะครับวันนี้ผม แท็กซี่และเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับคงต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ